ฟังธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้เข้าจิตเข้าใจเพื่อให้คนเฮานั้นได้ปรับปรุงตัวเก่าให้อยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องให้มันม่วนใจเพราะว่าเฮาได้ฝึกจิตฝึกใจตัวเองการฟังนั้นถ้าเฮาฟังพ่องบ่ฟังพ่องก็จะบ่ฮู้เรื่องเหมือนกันกับฟังเพลงถ้าเฮาฟังตยเอาจิตใจจิตใจจดจ่อตยตั้งสติให้มั่นว่าวันนี้ พระมหารูปนั้นพระครูรูปนี้หลวงพ่อรูปนั้นเทศน์อะหยังพ่อง เฮาจะได้เข้าใจตยถ้าเฮาบ่เอาจิตจดจ่อนั้นจะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว เพราะฉะนั้นการฟังนี้ที่จะได้ผลนั้นเพิ่นให้ฟังเอาใจจดจ่อฟังไปตยพิจารณาไปตยถึงจะฮู้เรื่อง ถ้าเฮาฟังอย่างฟังเพลงนี้จะบ่ฮู้เรื่องใด ผ่านหูไปเหี่ยเป็นกรรมเป็นกรรมเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฟัง เปิ้นว่าความฮู้จะเกิดขึ้นนี้เกิดจากสูตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังความฮู้เกิดจากการฟัง สองจินตามยปัญญาความฮู้เกิดจากการจินตนาการคิดใจแล้วอันแถมอย่างหนึ่งเปิ้นว่าภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังความฮู้จะเกิดจากการฟังและแถมอันหนึ่งว่าสุจิปุริสุนั่นก็คือท่องจินี่ก็ จินตนาการปุนี่คือปุจฉาลินี่ก็คือลิขิตจดเอาไว้เพื่อให้ได้มีความจดจำเป็นคำสอนเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วการที่ได้ฟังนี้ขออย่าไปคิดว่า มาด่ามาอย่างกันคือนำมาเสนอ ถ้ามันถูกต้องแล้วก็ใจได้ถ้ามันบ่ถูกต้องก็ใจบ่ได้ ตามอุปนิสัยของไผของมันเพราะนิสัยคนนี้บ่เหมือนกัน ในทางพระพุทธศาสนาแยกไว้อยู่หกอย่าง ราคะจริตโทจริตโมหะจริตพุทธจริตวิตกจริตมันมีห้าหกอย่างด้วยกัน จริตคนนี้จึงบ่เหมือนกัน นิสัยคนนี่เถอะโอ้ง่ายๆบางคนก็มีราคะมีความกำหนัดบอกว่าปจายไม่ยิงมีต่อเพศตรงกันข้ามเนี่ยยังก็เกิดต่างทางบดีนะต่างลบในทางราคะโทสะก็มีความโกรธฟังไอ้อย่างน้อยหันอย่างน้อยก็มิ่งละ โมหะมีความหลงมีพุทธจริตเชื่อง่ายมีความหูนักลงไปเชื่อไปง่ายๆวิตกจริตไอ้อย่างน้อยก็ตกอกตกใจ อันนี้เปิ้นแบ่งไว้เป็นอย่างเป็นอย่างเพราะฉะนั้นการฟังธรรมเมื่อเช้านี้ สุดแล้วแต่ท่านทั้งหลายจะฟังเอาแต่จะไปกึดใจว่าเอามาว่าให้กัน ถ้ากึดใจอย่างนั้นแล้วมันจะมีอคติกับกันว่านิสัยเขาเป็นอย่างนี้เออพยายามแก้ไขปรับปรุงเหี่ย เตียวมันกลับเฮาก็แก้ออกให้มันหลวมได้มันหลวมก็แก้ให้มันกลับได้แก้ไขปรับปรุงนิสัยก็แก้แบบเนี้ยอยู่มาอยู่มากูมือกูวันกูวันก็บ่หันได้สาระประโยชน์หนึ่งเพราะเหตุว่าเราเดินทางที่ผิดเดินทางที่บ่ถูกต้อง ก็เลยเป็นไปอย่างที่อยู่ไปวันๆบ่ม่วนอกม่วนใจถ้าได้ฟังธรรมะธัมโมถูกต้องแล้วแก้ไขปรับปรุง มันก็จะดีขึ้นวันนี้จะได้นำเอากรรม โบราณเปิ้นว่าไว้มาเสนอเฮ้อท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟัง มีสุภาษิตโบราณกำหนึ่งว่าหลงทางคืนได้หลงใจคืนยากข้อนี้บ่งชัดเป็นตัวเป็นตินอยู่แล้วคงจะอธิบายคนเดียวได้แล้วหนทางมันยังมีอยู่หั่นละถ้าเอาหลงเขาก็คืนได้อยู่ไปตั้งต้นทำไม แต่หลงใจนี่มันคืนยากถ้าเอาบ่เอาคุณธรรมไว้ในจิตในใจ หลงในทางที่บ่ดีกว่าจะกึดใจได้ก็ลงไปหลายปีละลงใจคืนยากกว่าจะคืนได้มันใช้เวลานักหลงทางนี่ใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมงก็คืนได้อย่างที่เคยนำมาเสนอว่าบะตอมถ้าใส่แก่นแรกผิดแก่นต่อไปมันก็ผิดหมดมันเขาว่าลืมยากละถ้าหลงอกหลงใจคิดในทางที่ผิดผิดไปติ๊กๆที่เขาว่าหนามยอกเอาหนามบ่งผิดไปติ๊กๆไปตีมวยเปิ้นท้าชิง ไปการเปิ้นมันไปการได้อย่างใดเคยเป็นแชมป์อยู่แต่แต่ไปท้าคืนแถมการน่ะเหมาะแห่ลงจิตลงใจขนาดเขาเป็นแชมป์อยู่แต่แต่เนี่ยเปิ้นยังเอาไปได้ พอเปิ้นได้ไปแชมป์ไปแล้วเขาปิกไปเอาคืนแถมมันเป็นเรื่องที่ยากควรที่จะซ้อมแล้วก็ไปชิงทำไม เอาคนอื่นทำไมปิกไปเอาคนเก่าอันนี้เป็นสุภาษิตของคนบ่เก่าบ่แก่เพิ่นว่าธรรมะนี่เป็นเรื่องเตือนทางจิตทางใจ เมื่อเฮาหลงไปแล้วเฮาปิกคืนก็พยายามปิกคืนได้ถ้าบ่ไม่ไผตักไผเตือนก็ไปติ๊กๆอะไปใหญ่ติ๊กๆอะเจ็บไปติ๊กแสบไปติ๊กๆเวลานี้พระสงฆ์พระเจ้าทั้งหลาย มีความรู้ความเข้าใจเรื่องธรรมะเป็นจำนวนมากจึงได้หงายเอาของที่คว่ำละไว้แต่เมินแต่นานมาแล้วที่เฮาเข้าใจผิดปิกขึ้นมาทำเพื่อให้พี่น้องทั้งหลายได้นำเอาธรรมะไปประพฤติปฏิบัติดังที่เฮาเคยได้ยินบ่อยๆว่าธรรมะก็คือธรรมชาติคือปิกขึ้นมาเป็นธรรมชาติอย่างเก่าอย่างเดิม อย่าไปหลงวิทยาศาสตร์นักล้ำไปคนเฮานี่เป็นธรรมชาติก็ต้องอยู่อย่างธรรมชาติบางทีเฮาอยู่อย่างบ่ธรรมชาติคือเป็นคนบ่ร่ำบ่รวยเท่าใดแล้วก็กินอยู่ไปไหนมาไหนนุ่งย่องอย่างคนร่ำคนรวยอันนี้คือมันผิดธรรมชาติที่เปิ้นว่ากินให้ได้กินอย่างเปิ้นอย่าไปกินอย่างเปิ้น เปิ้นเมื่อมีมั่งมีสีสุขเปิ้นร่ำเปิ้นรวยเปิ้นกินแบบรวยๆเฮาก็ไปกินอย่างเปิ้น มันฝืนธรรมชาติฝืนหลักธรรมะในทางพุทธศาสนาสอนจะเอี้ยคือพยายามจดจำไว้ระยะนี้เป็นระยะปีสำคัญ ที่เฮาฮู้กันทั่วๆไปว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ครองราชสมบัติในบ้านในเมืองไทยมาเป็นเวลาหกสิบปี ห้ารอบด้วยกันสิบสองห้าหกสิบเป็นระยะอันเมินอันนานเปิ้นจะฉลองกันเจ้าบ้านเจ้าเมืองจะฉลองกัน จะมีแสดงอะไรยังต่างๆให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างบ้านต่างเมืองเปิ้นมาฮู้มาหัน แล้วต่างวัดต่างวาก็จัดให้มีการอบรมบ่มนิสัยบวชฤดูร้อนพ่องปฏิบัติธรรมพ่องเพื่อเสด็จราชกุศล ให้พระเจ้าแผ่นดินอยู่ต่อไปแถมอยู่กู้บ้านกู้เมืองกู้บุญกู้บารมีเพราะจะใดเฮาถึงฮักเคารพเอาพระเจ้าแผ่นดินมาใส่ไว้ในหัวอกหัวใจ เพราะเปิ้นอยู่ในคุณธรรมเรียกว่าทศ ราช ทศธรรมสิบประการทศพิธธรรมสิบประการถ้าเปิ้นบัดตั้งอยู่ในธรรมแล้ว ป่านนี้จะเป็นอย่างใดบุหุทศพิธราชธรรมสิบประการมีอย่างพ้องตุลุงเคยนำเสนอให้พี่น้องทั้งหลายแล้วที่อธิบายมาได้สองข้อแล้วหนึ่งทานสองรักษาศีล ขอลืมทำน้อยหนึ่งว่าการตานของพระเจ้าแผ่นดินนี้บัตตานเงินบัตตานทองอย่าง เอาอย่างอื่นฮื้อ เพราะว่าเป็นการการตานแบบเฉลียวฉลาด บ่เหมือนคนเฮาธรรมดา คนธรรมดาในขายให้ขายนาแบ่งเงินให้ลูกให้เต้า แทนที่จะเอาไปซื้อให้ซื้อนาเหมือนพ่อเหมือนแม่มาเอาแล้วเอาไปอย่างอื่นเนี่ยละ ที่เพื่อนนิยมชมชอบกันแปลงบ้านแปลงจองกา ซื้อรถซื้อลากาหมู่นี้หูอยู่ว่า ซื้อมาแล้วมันจะบ่มีการ งอกงามขึ้นเจริญขึ้น มีแต่เสี่ยงกับเสี่ยงแต่ในหลวงของเฮานี่ ฮือแบบฉลาดฮือเจ้าบ้านเจ้าเมือง อ่าที่เปิ้นว่า จะเอาป่าฮือก็เอาเบ็ดฮือ ถ้าเอาป่าฮือก็เอาไปกินไปปิ้งไปแกงเหี่ยก็หมดละ ถ้าเอาเบ็ดฮือจะได้กินป่าต่อไปแถมอยู่ ในหลวงนี่ฮือแบบที่ว่าน่ะฮือเบ็ดบ่เอาป่าฮือ ฮือไปเซาะกินคนเดียว เอาเจื้อผักเจื้อไม้ต่างๆต่างบ้านต่างเมืองมาฮื้อเอาพันงัวพันควายมาฮื้อพันหมูมาฮื้อที่มันเลี้ยงง่าย และก็ขายคล่องมาฮื้อเจ้าบ้านเจ้าจองมีโครงการต่างๆ อันนี้เรียกว่าฮื้อแบบฉลาด เออในธรรมมหาชาติเวสสันดรก็อย่างเดียวกันก่อนที่พระเวสสันดรจะออกบ้านออกเมืองไป บวชเป็นพระฤาษีขอร้องกับพระเจ้าสลีสนใจว่าขอเฮตตานอย่างไหนเจ็ดร้อย จ้างเจ็ดร้อยม้าเจ็ดร้อยงัวเจ็ดร้อยควายเจ็ดร้อยหมูเจ็ดร้อยไก่เจ็ดร้อยเป็ดเจ็ดร้อยข้าวเปลือกเจ็ดร้อย เงินคำนี่บุฮื้อเพื่อให้เขาจะเอา อันเนี้ยเอางัวเอาควายเนี่ยไปงอกเงยขึ้นแถม หมูกันอย่างกาให้เจริญขึ้น พระเจ้าแผ่นดินเอาเป็นผู้ที่มีตาน ดังที่กล่าวมาว่า อมิสทานอภัยทานและธรรมทานสองพระเจ้าแผ่นดินมีศีล ศีลห้าศีลแปดศีลสิบ พยายามรักษาศีลบ่ให้ผิด เพื่อเว้นจากสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราจึงเอาหัวเอาพระเจ้าแผ่นดินมาอยู่หัวใจของเรากุคน ไผ่มาว่าไผ่มาติมาเตียนในอย่าง โดยที่เปิ้นบ่มีเป็นสัตลูกับไผ่ เพื่อเฟื้อเผื่อแผ่กับเจ้าบ้านเจ้าเมืองแล้วก็ไปว่าให้เปิ้นอยู่ มาได้ละต้องฟ้องกันแล้ว ต้องปรับต้องใหม่ต้องเอาไปใส่คอกใส่ขังกันแล้วปล่อยปะละเลยบ่ได้ เขาจะกำเริบเสิบสารถ้าบ่มีจุดสำคัญนี่แล้ว เขาจะไปเคารพไผ่นับถือไผ่ นายกก็นายกเตอะรัฐมนตรีก็รัฐมนตรีเตอะ ยังเอากันลงเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างแต่ไปเจาะบัลลังก์ของพระมหากษัตริย์ทำนี้มันยอมกันไม่ได้ละเจ้าบ้านเจ้าเมือง อย่างที่เฮาฮู้มาหันมาเป็นมา เจาะนายกแล้วยังบ่พอไปเจาะบัลลังก์กษัตริย์แถม พระไผ่จะยอมได้ คนคนนั้นมันเป็นไผ่โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือเจ้าบ้านเจ้าเมืองมอกใด เนี่ยอย่างพ่อง ตระกูลมันเป็นของไผ่ พระเจ้าแผ่นดินนั้นตระกูลคนไทยเชื้อชาติไทยและคนคนนั้นเป็นไผถ้ายอมอยู่นี่ก็แสดงว่าบ้านเมืองบ่มั่นคงบ่ถาวรแล้วเอาของสูงมาลงที่ต่ำ เอามาเล่นเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันบ่ได้แล้วเพราะพระองค์มีศีลศีลแปลว่าปกติศีลแปลว่าเย็นศีลแปลว่าเครื่องรักษากายและปากเรียบร้อยบ่ผิดร้องคองเถียงไผเพราะฉะนั้นคนใดถ้าว่าไปทำลายบัลลังก์ทำลายบรมวงศานุวงศ์กษัตริย์เกิดยับได้จับได้นี่ประหารเจ็ดโคตรหนึ่งพ่อแม่พ่อก็ต้องถูกโทษแม่ก็ต้องถูกโทษด้วยกันถ้าไปทำลายบัลลังก์มหากษัตริย์ลูกแถมหลานแถมเหลนแถมพ่ออุ้ยแม่อุ้ยแถมโดนประหารชีวิตกันหมดเพราะเอาของสูงมาลงที่ต่ำถ้ายับได้จับได้ก็อยู่บ่ได้ละเจ็ดเต้นโคตรก่อนตัวเองแถมตังบนสามตังลุ่มสามตัวเองแถมเป็นเจ็ดโคตรเพราะพระเจ้าแผ่นดินตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมว่าไปว่ามาก็เป็นเทวดาตนหนึ่งสมมุติเทพเทวดาโดยสมมุติเป็นตนบุญตนหนึ่งที่สามารถเยี่ยให้คนตึงประเทศเคารพสักการะปูชาได้ข้อที่สามธรรมะที่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระเจ้าอยู่หัวปฏิบัตินั้นก็คือปริจาคะแปลว่าการบริจาคตานบริจาคฮือแจกพันงัวพันควายแจกพันหมูแจกพันเป็ดพันไก่บริจาคฮือสิ่งของน้ำท่วมถุงยังชีพถุงพระราชทานไฟไหม้ถุงยังชีพถุงพระราชทานสึนามิเกิดขึ้นในภาคใต้สี่ห้าจังหวัดในหัวในวังบ่พ่อบ่ได้เป็นห่วงเป็นใยพระสกนิกรช่วยเอาของไปบริจาคไปฮื้อวัดวาต่างๆช่วยสนับสนุนพระเณรเถรเจ้าอันนี้คือการบริจาคฮื้อแก่สมณะจีพราหมณ์พระราชทานเลี้ยงอาหารทุเจ้าอย่างมูนี้เป็นต้นอันนี้คือการบริจาคบางทีก็ฮื้อเป็นตี้เป็นตางอย่างศูนย์ศิลปชีพวังไซอยุธยาบริจาคตี้ฮื้อสร้างอาคารฮื้อเอาคนไปฝึกอาชีพอุตสาหกรรมกูอย่างตั้งแต่ครัวเงินครัวคำเจรไนเพชรพลอยแก้วอะไรอย่างต่างๆตลอดถึงครัวเงินครัวคำแกะสลักไม้ต่อผ้าต่อครัวตุลงนำมาเสนอนี่ก็เพื่อให้พี่น้องญาติโยมท่านศรัทธาสาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ฮักเคารพนับถือเพราะบัจใจว่าเปิ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินอย่างเดียวร่ำรวยอย่างเดียวมีความรู้อย่างเดียวมีพระมิตรสหายต่างประเทศอย่างเดียวเพราะเปิ้นมีคุณธรรมโดยเฮาจึงเคารพสักการะปูชา ในหลวงของเฮาเป็นอย่างมากเมื่อเปิ้นปฏิบัติธรรมตามนี้แล้วเฮาที่อยู่เป็นพระสงฆ์นิกรของเปิ้นก็จะต้องโตยโก้นเปิ้นแล้วหนึ่งมีการตานในทางพุทธศาสนานี่ตานอยู่ตลอดเลยเดือนเกี่ยงออกมาก็ตานสลากหักไม้เดือนยี่ออกมาก็ตานไปฟังธรรมลอยกระทงเดือนสามก็ปากันตานเข้าใหม่คือพ่อคือแม่เดือนสี่ก็ตานเข้าใหม่เดือนห้าก็วันมาฆปูชาเดือนหกก็ปอยหลวงเดือนเจ็ดก็ปีใหม่เมืองเดือนแปดก็วิสาขบูชาเดือนเก้าบุเดือนเก้าก็ทำเกี่ยวกับการตานนั่นก็คือยกครูบาอาจารย์ต่างๆลงเจ้าเข้าผีกายกครูกาเอากันเดือนเก้าเนี่ยเดือนสิบก็เข้าพรรษาสิบเอ็ดสิบสองก็เข้าพรรษาคือการตานดำเนินตามรอยพระเจ้าแผ่นดินเปิ้นก็เอาผ้าพ่องเอาเตียนพ่องไปตานตามวัดต่างๆที่เป็นวัดหลวงพระราชทานพระกฐินพ่องทำช่วยเหลือเจ้าบ้านเจ้าเมืองตั้งมูลนิธิขึ้นช่วยเหลือสองพระเจ้าแผ่นดินมีศีลรักษาศีลอ่าศีลห้านี่ชัดเจนเลยตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าแต่ว่าบางอย่างนั้นพระองค์ไม่ได้ตั้งใจหัวลาน้ำอย่างหมู่เฮาคือข้อสุรานั้นเพื่อเอามิตรเอาเพื่อนเอาฝูงมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะศีลนี้ไม่ใช่ว่าห้ามศีลนี้คือเว้นเมื่อแขกบ้านแขกเมืองมาอ่าเอาดื่มไอ้อย่างเปิ้นฮ้องกันว่าเสวยน้ำจันเนี่ยไม่ใช่กินจนหัวลาน้ำอย่างเจ้าบ้านเจ้าเมืองเฮากินจนบ่มีความคิดเจ้าบ้านเจ้าเมืองเฮานี่บางคนนี่บ่มีความคิดกินนักละไปสามวันสามคืนสี่วันสี่คืนพอเข้าบ้านเขาจองเอาตั้งหน้าปิดไปเนี่ยมันมกมุ่นหัวมุ่นซุนซุกอยู่ของเฮานี่ในหลวงเปิ้นจนแก้วกันพ่องอย่างกันพ่องนี่ก็มันก็บ่ใจนักหนาป้าป้านอย่างเจ้าบ้านเจ้าเมืองเฮามีอย่างนั่นก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงยากันหมดมันเป็นเรื่องที่บ่ได้คำนึงถึงศีลถึงธรรมไปเห็นละเพราะฉะนั้นเฮากูคนช่วยกันเอาตัวอย่างอย่างเปิ้นทำในหลวงเปิ้นทำประหยัดมัธยัสถ์สารพัดอย่างมีครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบบ่ทะเลาะเบาะแว้งบ่ผิดบ่เถียงกันคือเจ้าบ้านเจ้าจองได้หันเฮาได้ดำเนินไปตามเปิ้นคือครอบครัวที่อบเฮาจะสังเกตว่าพระเจ้าเธอลูกยาเธอหลานเธอทำประโยชน์ให้แก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองหมดบ่หันแก่เจ้าส่วนตัวในสมัยแต่ก่อนยังมีอยู่พ่องอยู่มาเดี๋ยวนี้หมดซัวร้อยเหมือนอ้อนอ้อยกังก่อกาบอะไรอย่างก็บ่มีสักอย่างปกหุ้มอยู่หันตัวเป็นเด่นชัดเลย ไปที่ไหนก็ไปกันเป็นหมู่เป็นก่อ เนี่ยอย่างก็เนี่ยช่วยกันเวลากินเวลาตานทำอะไรอย่างก็ช่วยกัน เสด็จไปหันเสด็จไปนี่ตึงสองพระองค์สามสี่พระองค์ตวยกันลุบลุบลุบ เชื้อชาติมหากษัตริย์เปิ้นเฮาคนธรรมดาลองสังเกตพอเถอะ บ่ตวยกันลูก พี่น้องคนมั่งมีสีสุขบ่ถูกกันบ่ลงกันบ่ตักบ่ตอกัน อิจฉาตาร้อนกัน ถูกถูกมือที่สามไปยุยงปลุกปั่นให้พี่ให้น้องบ่ถูกกัน ก็มีลูกคนธรรมดาเฮานี่บ่เหมือนพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินนี่เปิ้นมีศีลมีธรรม มีการบริจาคคือเป็นตานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ของเฮานี่ ก่อนได้ ไผ่ไผ่ไผ่มานี่ยุยงปลุกปั่นกันละ คือพี่น้องเป็นพิษหัวกัน ได้เมียก็เมียปลุกปั่นผัว คือจังปี้จังน้อง ได้ผัวก็ผัวปลุกปั่นเมียคือจังปี้จังน้อง มือที่สามมาเกี่ยวข้องละ บ่ถูกบ่ลงกันไปเหียแล้ว แต่ในหลวงเปิ้นบรมวงศานุวงศ์กู่ท่านกู่องค์ เปิ้นมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน เอานี่พี่น้องกันต่างคนต่างมีอิจฉาตาร้อนกันคอยกัน ปะเนี้ยบดีบดักนึกแก่กัน การทำสิ่งที่บดีบดักนั่น จะไปคิดว่ามันจะถูกต้องบางทีก็บ่ถูกต้อง เหมือนเฮาเอาฟุตบอลขว้าง ใส่กำแพง ถ้ามันไปถูกกำแพงเหีย มันก็ย้อนขึ้นมาหาเฮาบางทีเฮาเผลอก็ถูกหัวเฮาก็ได้ เคยมีแล้ว ปิกมาหาตัวเก่า การที่จะทำมาอย่างให้คนน่ะ คนที่มันบ่ฮู้ มันก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างก็ปิกมาหาตัว เต้นคนเฒ่าคนแก่ว่า เผาพริกเผาเกลือแจ้งคนนั้นคนนี้ เอาบาตรลุไปฝังให้คนนั้นคนนี้ ไปบนบานศาลเก่าคนนั้นคนนี้คืออ้าวเจ้านั้นเจ้านี้คือ เปิ้นไปทำคนนั้นคนนี้ถ้าคนนั้นบ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้ราวอย่างบ่ได้ฮับเอาไว้มันก็ปิกมาหาตัวเก่านั่นแหละเคยมี ได้เปิ้นเปิ้นเนี่ยกัน เผาพริกเผาเกลือสารพัดอย่างเอาไปมามาเข้าตัวเก่าเพราะคนที่เอาเผาให้มันมันหมูเรื่อง เหมือนกับยานะเจ็บท้อง เอาอย่างมัวเจ็บท้องกับอย่างมัวบ่ได้พิสูจน์แต่ก่อนแล้วเอายามากินต้องหายไปแทนติ๊กๆเพื่อก็เจ็บหัวสาเหตุมาเกิดอย่างหมูหมูสาเหตุ เอายาอย่างอื่นมากินก็เจ็บขึ้นไปแทนติ๊กๆปิ๊กมาหาตัวเก่า